ศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนสฤษดิ์พิทยาในดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนบำเพ็ญตนกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์
เช่นมีค่านิยมทางวัตถุ สูงขึ้นของส่วนรวม ในหลายระดับ ตั้งแต่นั้นจึงขอให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจรับความ
บาน แช่ง อีกครั้ง
ถ้านักเรียนไม่เงียบกิจกรรมเราก็
ลูกภูนะครับผมว่าลูกภูแกสามป่าแกสามยังไงเหตุผลที่สาม เพื่อว่าให้กิ่งที่ว่ามันไม่จำเป็นอ่ะมันได้อะไรออกไปแล้วก็ อะไรเร็วขึ้นมัน
นี้ โรงเรียนคลองพนสฤษดิ์พิทยาเนี่ยได้พานักเรียนมา ศึกษาเรียนรู้ แหล่งธรรมชาติเป็นป่าโกงกางพร้อมกับการ อนุรักษ์ฟื้นฟู ป่าธรรมชาติแห่งนี้ นะครับโดย เป็นกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ของนักเรียนม.ปลายครับ
อันนี้เป็นกิจกรรมครั้งแรกนะครับท่านผอหรือว่าเป็นกิจกรรมต่อต่อเนื่องอยู่ใน
ครับเป็นกิจกรรมต่อเนื่องครับผม
ในปีหน้า โอเคครับอันนี้จะฝากอะไรถึงเด็กนักเรียนนะครับใน
ก็ฝากว่า พื้นที่ป่า ป่าโกงกางเนี่ยเป็นเป็นสถานที่อนุบาลเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำ เล็กๆเพื่อที่จะให้มีทรัพยากรทางทะเลในอนาคตเพื่อให้ลูกๆและหลานๆได้ มีทรัพยากรได้ใช้ในอนาคตครับ
ครับในส่วนนี้ผมคิดว่านะครับจริงๆแล้วก็อยากจะให้ทางโรงเรียนนี้ได้ ได้เห็นความสำคัญในส่วนของโดยเฉพาะเรื่องของอาการฟื้นฟูทรัพยากร ป่าชายเลนโดยเฉพาะเหมือนที่ผอ.พูดว่า ป่าชายเลนก็เหมือนที่เรา อนุบาลสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาอะไรต่างๆถ้าเราสอนให้เด็กของเราโดยเฉพาะที่เป็นเยาวชนได้รู้จักนะครับได้หวงแหนในเรื่องของธรรมชาติผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราควรปลูกฝังให้กับเด็กของเราเยาวชนของเรานะครับได้เล็งเห็นความสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นป่าต้นน้ำไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนะครับอนาคต ลูกหลานของเราก็จะได้มีทรัพยากร ในในส่วนของตรงนี้ก็ฝากไปถึงท่านผอ.และก็คณะครูของโรงเรียนด้วยผมเองในฐานะที่เป็นประธานสถานศึกษาก็อยากจะให้โครงการนี้ได้ต่อยอดได้ทำต่อเนื่องนะครับ ปีละครั้งสองครั้งก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีครับครับผม